SHOYA
ว่าไงสโนมีอะไรเหรอ
คิดว่าฉันได้ยินข่าวมา
ข่าวอะไรอ่ะ
เออแล้วนี่มีผีอ่ะ
ผีเหรอผี
ก็เลยมาหานายเลย
ผีอะไร
อ๋อก็ได้ยินว่ามันจะมีผีอ่ะก็เลยมา
ผีเหรอได้ยินจากไหนอ่ะ
เออจากรีวิวอ่ะ
รีวิวโรงแรมเหรอ เอ๊ะแปลกจังเลยแฮะไม่เคยได้ยินมาก่อน
ถ้าจำไม่ผิดก็เหมือนจะ รีวิวโรงแรมห้อง307นะ
อ๋อ
พวกคุณกำลังคุยเรื่องอะไรอยู่เหรอ
อ๋อกำลังคุยเรื่องผีอะแต่นายเป็นใครอ่ะ
เออเนาะ
ผมชื่อยุน
อ๋อชื่อยุนเหรอ
อยู่ที่นี่แหละ
แล้วอ๋อโอเคนายชื่อยุนเออ เราก็ลืมเหมือนกันนะเนี่ยมีคนมาเช่าเยอะเหมือนกัน
นายเก๋มากเลย
งั้นเราก็ไปหมดนี่แหละตอนกลางคืนอ่ะโอเคนะ307ใช่ไหม
ใช่307
โอเคงั้นเราไปหน้านัดเจอกันตรงหน้า307ตามนั้น เอ๊ะพวกเขาถึงกันหรือยังนะเอ๊ะนั่นไงซาโนอยู่ตรงนี้นะ เอ๊ะแล้ว ยุนอยู่ไหนอ๋อเนี่ยยุนมะอ้าว
ฮะ
ที่คุณ
สวัสดียุน
ไม่ไปด้วยอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมผมต้องไปเนี่ย
เออก็นายสนใจเรื่องผีไม่ใช่เหรอ
ผมแค่เดินมาแล้วก็ถามพวกคุณแล้วพวกคุณก็ลากผมไปเลยอ่ะ
เออไม่เป็นไรไหนๆก็มาแล้ว
อ่ะ ไม่เป็นไรไหนๆก็มาละมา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 
ใช่ใช่
มาเลยมา
เออ
อย่ามาสนใจอะไรมากเลย
ฉันลืมเตือนอ่ะพอดีชั้นสองไฟมันเสียน่ะก็ระวังกันนิดหนึ่งนะ ไฟมันค่อนข้างเสียนะ
ไฟเสียเหรอ
ใช่ไฟค่อนข้างเสีย
คุณเป็นเจ้าของโรงแรมที่อะไรเนี่ย
อ๋อพอด
ไม่หาช่างมาซ่อมเหรอ
ี ฉันติดต่อไปแล้วเขาจะซ่อมพรุ่งนี้เนี่ยพอดีมันเพิ่งเสียโอ้มันมืดจังเลยอ่ะ307น่ากลัวแฮะ
อ๋อนี่ใช่แล้ว
เนี่ยอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะฉันว่ามันแปลกๆหรือเปล่าข้างในอ่ะ
ฉันเปิดแล้ว เอาเถอะนะคง แต่เป็นแค่ข่าวเลยแต่มั้งนะก็อาจจะ
งั้นเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยอืออือ อ่ะข้างในมีอะไรอ่ะข้างในมีอะไรเหรอโอ้อะไรอ่ะข้างในมีอะไรว้ายอะไรอ่ะ โอ้ อะไรอ่ะ
วิชาของสปาไปเลย
ฉันว่ามันแบบ ฉันวิ่งไปฉันวิ่งไม่ออกค่ะฉันวิ่งไม่ออกอ่ะฉันวิ่งไม่ออกอ่ะเป็นตัวแข็งอ่ะเออ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวแปลกๆนะ
คือเหมือนเจ้าไม่ได้ไปเช็คสมาชิกอะสมาชิกใน Minecraft อะ
ใช่ไหม
คือเขาออกไป
เดี๋ยวเอาน้ำก่อนนะ
อ้าว เออช่วยด้วย
โอ้ยอะไรกันคนจะหลับนอน
คุณก็ดูในห้องสิมันมีอะไรอ่ะเออไปแล้วอ่ะไม่อยู่แล้ว
อืม อ๋อ ไม่ยุ่งแล้วกัน
ไปแอบตรงไหนดีอะแอบตรงไหนดีนะแอบตรงไหนดีอะเคาน์เตอร์หรือเปล่านะเฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วเออเออมันวิ่งช้าเวลานี้มันวิ่งช้าจังอะแอบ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 ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันตรงนี้ เอออะไรเหรอ ว้า อะไรเนี่ย
ตกใจอะไร
อ้าวเฮ้ยพูดได้ด้วย
แล้วคุณตกใจอะไรอ่ะ
อ้าวคุณไม่ใช่ผีเหรอ
ผมไม่ใช่ผีผมเป็นคนแสดงผี
อ๋อเหรอแล้วที่ห้องมันเป็นแบบนั้นน่ะ
อ๋อก็แค่อยากให้บรรยากาศมันน่ากลัวเฉยๆอะไม่มีอะไรหรอก
อ้าวโอเคเลยโอ้โล่งอกไป เอ๊ะมี message เด้งขึ้นมา
ฮัลโหล
ฮัลโหลเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฮัลโหลฮัลโหลครับเอ๊ะอันนี้แม่ของซาโนใช่ไหมครับเนี่ย
ฮัลโหล ใช่จ้ะคือพอดีแบบ เอ๊ะคือพอดีจะมาแจ้งเรื่องให้ทราบนะ SHOYA คือสโนว์เขาอะ
เขา
เสียชีวิตแล้วนะ
หา แล้วที่พวกเราคุยนั่นคือใครกันล่ะ เฮ้ย
ฮะเกิดอะไรขึ้น
เออ เฮ้ยเสียงดังโหวกเวกอะไรกันวะ มึงจะเอ้า เอ้าสโนน้อยนี่ไม่ใช่สโนสิไอ้โซย่านี่นะ
นายเรียกคนที่เสียชีวิตไปแล้วเหรอ นายรู้ได้ยังไงอ่ะ
เออสโนเพิ่งก็ฉันพอรู้ข่าวอยู่สโนน้อยพอรู้ข่าวอยู่ว่าน้องเขาเสียแล้ว
แล้วทำไมนายไม่บอกฉันล่ะ ฉันจะได้รู้ไวกว่านี้นี่ฉันคุยกับผีเหรอเนี่ย
เอ้า ฉันจะรู้ไหมว่านายมาที่นี่แหละ
คือฉันไม่รู้อ่ะ
เออใช่ ช่างมันเถอะ ฉันพอดีฉันโดนแม่สั่งมาให้ไปขอหวยที่วัดวัดหนึ่งอ่ะไปด้วยกันไหม
วัดหนึ่งเหรอ มันถูกหวยเยอะไหมล่ะ ที่นั่นอ่ะ
ฉันบอกว่าได้ข่าวมาว่าตรงหลายจุดเลย
โอ
ฉันไม่ค่อยสนใจเรื่องหวยเท่าไหร่ปกติก็ไม่ค่อยเล่นแต่โดนแม่สั่งมา
้ แต่ไปวัดก็ดีนะ ฉันจะได้ไปทำบุญให้สโนว์ด้วยอะได้ข่าวว่าสโนว์เขาเสียด้วยอุบัติเหตุ งั้นไป
ก็
วันพรุ่งนี้ดีไหม
ได้ได้ได้จะได้ไปทำให้เด็กนั่นด้วย
โอเค ตกลงตามนี้
โอเค